อู้
หนูฝึกกับใคร หนูฝึกล้างมาแล้วใช่ไหมคะ ที่โรงเรียนหรือที่บ้านคะ
อธิบาย
ใครสอนคะ
ก็อาจจะเป็นแม่กับ หรือว่าเป็นตาสันที่เคยสอนหนู ตาสันแน่เลย ตาสันน่าจะสอนหนูทำแน่
หนูกินเองใช่ไหมคะ
กินเองก็ต้องล้างเองสิ กินเองจะทำไมต้องให้ผู้ใหญ่ล้างให้ กินเองก็ต้องล้างเองไม่ใช่เหรอ เออ
หนูกินอะไรหมดคะวันนี้
ช้างน้อย
ช้างน้อย
ที่บอกไอ้ว่าทำไมจะให้ผู้ใหญ่ล้างหน่อยไอ้ต้อย
หนูล้างเองทุกวันใช่ไหมคะ
ก็อาจจะล้างเองทุกวันนะ
หนูเป็นเด็กดี หนูมีหน้าที่กินแล้วต้องล้าง
ล้างเองไม่ได้ให้ผู้ใหญ่ล้างให้ เพราะเราต้องล้างเอง
ที่โรงเรียนก็สอนใช่ไหมคะ
ใช่ที่โรงเรียนก็สอนคุณพ่อคุณที่โรงเรียนบอกว่าใครช่วยคุณแม่ล้างจานใครช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำความสะอาดนั่งค่ะคุณเจ้าก็บอกว่าหนูค่ะหนูก็ยกมือขึ้นเลย
มีเพื่อนยกหลายคนไหมคะ
ก็อาจจะยกหลายคนมาก
กินอะไรยัง หุงข้าวมา
อะไร
ตาหุงข้าวมาแล้วนะ
หนูขอล้างจานแป๊บนึงคุณตาสัน ตาสัน
จ๋า
แต่คุณแม่หนูอ่ะทำชาน้อยใส่ผักให้หนูด้วยนะ แต่ว่าแม่หนูใส่ไข่ลงไปด้วย แม่หนูทำชาน้อยใส่ไข่ให้ด้วยนะคุณตาสัน
จ้ะ
ให้ทำชาน้อยใส่ไข่ให้หนูหนูก็ไม่กินแน่